วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมการทอดแหจับปลานะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ กด Subscribe กระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอีสานออนซอน Channel ด้วยนะครับ มื้อนี้นะครับพี่น้องนะครับ ผมอยู่ที่บ้านอีแฮดนะครับตำบลคำผงอำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์นะครับ มาทำธุระนะครับอยู่โรงเรียนนารายคำผงวิทยานะครับ เสร็จธุระแล้วก็เลยมาที่บ้านนะครับของรองศิรินยาสิงห์คำนะครับ รองผอโรงเรียนโบเชตวิทยานะครับ สถานที่ทำงานของผมนะครับ ตอนนี้กำลังหากับเขาวนะครับกับเขาวเที่ยงนะครับผมได้แบกแหนะครับ แบกแหนะครับมาที่สระนะครับ ซึ่งอยู่ข้างๆบ้านนะครับของรองศิรินยานะครับ มากับคุณพ่อนะครับมาของเพิ่นนะครับ ตอนนี้ผมกำลังหาเชือกนะครับ ซึ่งสิมามัดกับจอมแหนะครับมื้อนี้เฮาสิหว่านปลาแบบบ่ต้องลงไปงมนะครับสิหว่านห่าวเอานะครับหาเชือกมามัดจอมมันก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับอ๋อสภาพบ้านเพิ่นนะครับ มีทุ่งนาอยู่ข้างๆ มีการเลี้ยงวัวทำนาเลี้ยงปลานะครับน่าอยู่มากๆเลยนะครับน่าอยู่มากๆนะครับหลังจากที่เฮาได้เตรียมเชือกผูกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ย่างมาที่สระนะครับบ่เคยหว่านแหมานานแล้วครับพี่น้องนะครับสิหว่านแต่บ่ครับพี่น้อง โอ้ยฝีมือนะครับจำจ้อมมับโหลดครับพี่น้อง โอ้นึกว่าสิขายหนานะครับ พี่น้องแล้วนะครับเป็นการหว่านแหจับปลานะครับหว่านเทื่อเดียวนะครับสิได้ปลาบ่นะครับสิได้ปลาไปต้มบ่นะครับ พี่น้องมาเบิ่งนำกันนะครับตอนนี้หว่านลงไปแล้วนะครับรอให้แหนี่ให้มันจมนะครับ ให้มันจมลงไปถึงก้นสระก่อนนะครับ แล้วผมสิหาวขึ้นมานะครับเอิ้นว่าแหห่าวนะครับ มีการผูกเผ้านะครับดึงเชือกใส่จอมนะครับหว่านลงไปแล้วก็ดึงเชือกขึ้นมานะครับห่าวขึ้นมา มาชมกันครับพี่น้องครับสิได้ปลาบ่นะครับหว่านในหม้อแกงนะครับหว่านในสระเป็นสระขนาดใหญ่นะครับ เกือบไร่หนึ่งนะครับสิได้ปลาบ่เพิ่นว่าปลานี่เลี้ยงสิเป็นส่วนใหญ่สิเป็นปลานิลนะครับปลายีสกปลาตะเพียนนะครับก็เป็นแหห่างนะครับ เป็นแหห่างพอสมควรนะครับสิได้บ่นะครับสิได้บ่มาเบิ่งกันครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้ผมกำลังห่าวขึ้นมาอยู่นะครับห่าวขึ้นมาอยู่นะครับ เป็นการหว่านแบบบ่ต้องลงไปงมนะครับเป็นแหมีเผานะครับหว่านเสร็จก็รอหลากรอห่าวขึ้นมานะครับมาชมกันครับพี่น้องเป็นจั่งใดผมก็กำลังห่าวขึ้นมานะครับ
ตอนนี้
พี่น้องนะครับ มาเบิ่งครับสิได้กับข้าวเที่ยงบ่มาชมกันครับ ตอนนี้เริ่มเห็นแล้วนะครับ ดินดินอยู่ครับ ดินดินอยู่โอ้มีปลาใหญ่ตัวหนึ่งครับปลายีสกครับมีปลานิลปลาตะเพียนนะครับ โอ้ นึกว่าแต่สิบ่หมานครับมื้อนี้หมานครับพี่น้องนะครับหว่านเทื่อเดียวก็ได้พอกินนะครับได้พอต้ม นะครับ นี่ก็คือ ฝีมือนะครับการหว่านแหการทอดแหหาปลาของผมนะครับ หมานครับวันนี้นะครับได้ปลานะครับได้ปลาไปทำอาหารกินข้าวเที่ยงกันนะครับ หลังจากที่เรานะครับได้หว่านนะครับได้ทอดแหนะครับเราก็มาเก็บปลานะครับ เป็นแหที่ผูกเพาไว้นะครับ เวลาเราดึง แหขึ้นมาเนี่ยปลามันก็จะไปติดนะครับ ไปติดตอนนี้เรากำลังเลือกนะครับตัวปลาที่มีไซส์ใหญ่ๆนะครับ ปลาตะเพียนนี่เอาครับ ปลานิลตัวใหญ่ก็เอาแต่ตัวเล็กเราจะปล่อยโยนทิ้งลงไปในสระเหมือนเดิมนะครับให้มันโตกว่านี้ก่อนนะครับค่อยจับมากิน นะครับ นี่ก็คือฝีมือการหว่านแหทอดปลาของผมนะครับหลังจากที่ จำบ่ได้นะครับว่า หว่านแหเทื่อสุดท้ายในตอนใดนะครับ เป็นวิชาความรู้ ที่ได้จากปู่จากพ่อนะครับเพิ่นสอน หว่านแหจับนกขุมก็เฮ็ดมาแล้วนะครับ หว่านแหจับนกขุมในนาหว่านปลาจับปลาในสระก็เฮ็ดมาเบิดแล้วนะครับ ถึงแม้เฮาสิบ่ได้เฮ็ดนานแต่ว่า มันก็บ่ยากนะครับมันเป็นสิ่งที่อยู่ในสายเลือดของเฮาอยู่แล้วนะครับหว่านมาแต่น้อยเฮ็ดมาแต่น้อยนะครับ นะครับลูกอีสานนะครับ ต้องเฮ็ดเป็นนะครับต้องเฮ็ดเป็นนะครับ ตอนนี้กำลังเลือกปลาอยู่นะครับพี่น้องนะครับก็ถือว่าได้พอสมควรนะครับได้พอสมควรตัวน้อยเอาทิ้งลงไปในสระคือเก่า ตัวใหญ่เก็บเอาแต่ตัวใหญ่ๆของมันนะครับ ตอนแรกก็ว่ามั่นใจนะครับว่าหว่านนี่สิแตกบ่นะครับแหนะครับ แต่พอหว่านลงไปก็ บาทเดียวครับรอบเดียว นะครับจำจ้อมมับโหลดนะครับ ได้ปลานี่ นะครับพอสมควรนะครับได้หลายนะครับ ได้แนวกินเว้นแล้วครับพี่น้องนะครับได้แนวกินเว้นแล้วมื้อนี้นะครับ มาเยี่ยมเยียนเพิ่นนะครับหลังจากทำธุระแล้วนะครับ นี่ก็คืออีสานออนซอน Channel นะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งการจับปลานะครับ โดยผมเองครับ รองต่อยรองพิพัฒน์ครับมาจับให้เบิ่ง ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับกดกระดิ่ง Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเด้อครับ นี่ปลาครับพี่น้องนะครับนี่ปลาที่ได้นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ